บ่ายสาม บ่ายสามพระจันทร์ขึ้นแล้วอ่ะ เราสิฟ้าวไปไสเนาะพระจันทร์ <laughs> พระจันทร์บ้านนี้รีบ รีบขึ้นแล้วก็รีบไปนอน ป้าบัดนี้เฮาย่างกลับ <laughs> ย่างไปเลยฮะ ย่างบนถนนบ่ได้เพราะว่ารถหลาย ต้องย่างนำถนนน้อย ไปกลับบ้าน พามาเบิ่งพระจันทร์ซื่อ พระจันทร์ขึ้นตอน อันนี้ อันนี้ดวงไฟเด้อแม่นพระจันทร์ พระจันทร์อยู่นี่ เพิ่นฟ้าวมาแล้วเพิ่นก็จะฟ้าวเมือนอน ลูกไม่ใหญ่เหมือนบ้านเรา พระจันทร์ทางนี้ มันซูมบ่ได้ บรรยากาศท้องฟ้า มืดครึ้มอึมครึม อันนี้ยังถือว่าเป็น อ่า อิหยังนะ เอ่อ ท้องฟ้าเปิดนะ ท้องฟ้าเปิดอยู่ได้แบบนี้ บ่ปานใด หิมะไม่ตก ไป go home.